สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่าปั๊มผู้ติดตามของ Instagram หรือว่า ไอ จี ของเรานะครับ เลยแล้วก็มาที่ ไอ จี ของเรานะแล้วก็ตรวจสอบครับว่าอ่า Account ที่เราจะปั๊มนะเปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อยหรือยังนะครับตรงนี้ก็ อ่าสังเกตดีๆนะก่อนปั๊มและก่อนใช้งานทุกครั้งเนาะ ถ้าเป็นอ่า Account ล็อกมันก็จะเป็น Account ส่วนตัวเนาะมันจะขึ้นแบบว่าอ่ารูปล็อกตรงนี้แล้วก็ตั้งค่าเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับเนาะ ถ้าเปิดแล้วมันก็คือสามารถเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าก็คือ Account ที่เปิดเป็นสาธารณะเนาะ ก็สามารถดูข้อความได้ครับคอมเมนต์ได้เนาะ มาตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็สามารถ ส่งคำเป็นขอเป็นเพื่อนตรงนี้ได้โดยตรงครับถ้ามันไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะขึ้นแบบว่าส่งคำขอติดตามเนาะ พอเปิดเรียบร้อยแล้วก็มาสังเกตตรงลิงก์นี้ก็เป็นลิงก์ Account ที่เราจะปั๊มเนาะแล้วก็คัดลอกมาให้หมดเลยนะครับเนาะ ก็สังเกตว่าลิงก์ครับที่คัดลอกมาตรงหรือเปล่าหรือว่าขาดหรือว่าเกินหรือเปล่าเนาะ อยากให้มันเป็นแบบนี้เนาะ ก็คัดลอกให้เต็มแบบนี้เลยครับเนาะ พอคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วมาที่เว็บไซต์ครับ KMM-TH เนาะจุด คอม นะครับแล้วก็มาหาว่าโพสโบตรงนี้ครับก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเนาะ พอสมัครมาแล้วก็หาคำว่าหมวดหมู่นะครับก็ไปดูที่บริการทั้งหมดเนาะเอ้ยบนหมู่ทั้งหมดขอไปครับก็จะมีทั้งให้เลือกทั้ง Facebook นะครับ YouTube เนาะ TikTok Instagram นะครับเนาะก็ Twitter ครับก็มีให้เลือกครบในทางการทำการตลาดออนไลน์นะหรือว่าจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ครับเพิ่มยอดติดตามเนาะ ผมก็จะมาสอนการ เพิ่มผู้ติดตามแล้วก็มาเลือกคำว่าอ่า Instagram ครับตัวนี้นะ Instagram บริการแนะนำมาตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับ แล้วก็ตรงบริการก็จะมีให้เราเลือกทั้งผู้ติดตามนะครับมาปั้มไลค์นะครับปั๊มหัวใจปั๊มคอมเมนต์เนาะปั๊มแชร์ก็สามารถได้นะครับเนาะ อ่าเราก็เลือกปั๊มว่าปั๊มผู้ติดตามตรงนี้เลยเนาะเลขบริการสี่เก้าหนึ่งหกครับก็สามารถตามตามผมได้เลยเนาะ ตรงนี้แล้วก็ใส่ลิงก์ลงเลยครับที่เราคัดลอกมานะครับแล้วก็ประมาณขั้นต่ำอ่าประมาณขั้นต่ำในการปั๊มเนาะอยู่ที่ห้าสิบนะครับแล้วก็สูงสุดประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปั๊มให้ดูสักหนึ่งพันนะครับ สักสองร้อยแล้วกันนะครับการอยู่ที่เก้าบาทนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบได้รับคำสรรเสริญคุณเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ครับผู้ติดตามครับเดิมมีประมาณ สองพัน สี่ร้อยสิบแปด คนนะครับแต่เราขึ้นสักครู่เนาะตอนนี้ก็ใช้ ในการทำเวลาไม่นานแล้วก็ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีระบบก็ทำการให้เราแล้วนะครับ เรามาสอนการเติมเงินดีกว่านะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการปั๊มตรงนี้เนาะก็กดคำว่าการเติมเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสี่ช่องทางนะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet เนาะ อังเปา Wallet แล้วก็การเติมเงินต่างประเทศครับคือเติมเงินผ่าน ยู เอส ดอลลาร์เองเนาะใครที่ไม่มีบัญชีประเทศไทยครับหรือว่าบัญชีคนไทยนะก็สามารถเติมเงิน ค่าผ่าน ยู เอส ดอลลาร์ได้ตรงนี้เนาะ ผมสังเกตตอนว่าตัวนี้คนดูอ่าคนติดตามก็เราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ สองพันสี่ร้อยสามสิบ คนครับ มันก็เพิ่มประมาณสิบคนยี่สิบคนอะไรแบบนี้เนาะสองคนสามคนเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับก็มันก็จะขึ้นครบเต็มตามจำนวนที่เราปั๊มไปเนาะ ก็ถือว่าระบบทำงานเร็วมากๆเนาะตอนนี้ก็รอ ระบบครับทำการปั๊มให้เราเสร็จสิ้นเนาะ แล้วก็มาติดตามประวัติการซื้อเราตรงนี้นะคลิกคำว่าประวัติการสั่งซื้อครับก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดเนาะที่เราเคยสั่งซื้อกับตัวเว็บไซต์ไปนะครับตอนนี้ก็ นี่ครับกำลังดำเนินการเนาะก็ที่เหลืออยู่ก็คืออ่าที่ระบบต้องการที่ระบบจะทำการปั๊มให้เราเนาะ ก็คือเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนที่ระบบจะทำการปั๊มให้ account เราเนาะ ถ้าขึ้นว่าศูนย์เอาแล้วก็ แล้วเขียนว่าเสร็จสิ้นแล้วก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วในการปั๊มนะครับ เนี่ยระบบก็เริ่มนับแล้วก็ค่าบริการทั้งหมดก็สามารถดูตรงนี้ได้หมดเลยเนาะตรงประวัติการซื้อนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาพันสี่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าทำงานไวมากๆเนาะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาครับกับการเติมเงินไม่เข้านะหรือว่าอ่า ยอดออเดอร์โดนยกเลิกว่าสงสัยอยากจะคุยแอดมินก็สามารถมาติดต่อแอดมินตรงนี้ได้ครับติดต่อฝ่าย สนับสนุนนะก็คลิกเข้ามาก็จะเจอกับช่องทางการติดต่อผ่านไลน์เนาะก็สามารถ add ไลน์ครับ @KMM-TH นะหรือว่าจะ ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ตอนนี้ครับผู้ติดตามของเราน่าจะครบเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใครที่อยากใช้งานเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งอ่าไว้ใต้ description ไว้ใต้คอมเมนต์นะแล้วเพื่อนๆจะ search ใน Google ก็เจอเหมือนกันเนาะ search คำว่า KMM-TH จุด ซี เอ็ม ก็เจอเว็บไซต์นี้เลยนะครับเนาะ เพียงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเราเจอคลิปหน้านะครับผม